คุณผู้ชมฮะไปรู้จักกับกำนันสาวท่านหนึ่งฮะอายุยังน้อยอยู่ที่ สามสิบ ปีครับแต่ว่ากำนันสาวท่านนี้ครับอยู่ในพื้นที่ตำบลหัวรอจังหวัดพิษณุโลกครับมากความสามารถความสามารถเก่งกาจเยอะแยะมากมายครับจนถูกคัดเลือกครับแล้วก็ได้รับรางวัลครับกำนันแหนบทองคำจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ นี่ครับสวยไหมฮะสวยไม่พอเก่งด้วยนะครับนี่ไปดูบรรยากาศกันก่อนครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักครับมีนางรำมีขบวนแห่กลองยาวผู้ใหญ่บ้านและก็ชาวบ้านจากตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกว่าหนึ่งร้อยคนครับนำมาโดยนางปิ่นเพชรภูลสวัสดิ์ครับกำนันสาวตำบลหัวรอนะครับก็รับรางวัลกำนันแนบทองคำครับมีการผ่านการคัดเลือกครับของคณะกรรมการคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัดนะครับได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดแปด โอ้อีกนิดเดียวก็เกือบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้ได้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยมประจำปีนี้หรือว่ากำนันแหนบทองคำนั่นเองครับโดยนายบรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับก็เป็นประธานมอบรางวัลครับแล้วก็เป็นใบประกาศและเข็มกลัดราชสิงห์แปดแฉกนะครับท่ามกลางญาติมิตรครับรวมไปถึงโอ้โห คนที่ทำงานด้วยนะครับก็นำกระเช้าดอกไม้เนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพณขณะนี้นะครับสำหรับนางปิ่นเพชรครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เจ็ด เดือนก็เกือบ สามสิบ แล้วนะครับและถือว่าเป็นกำนันหญิงที่มีอายุน้อยที่สุดนะครับของจังหวัดพิษณุโลกครับได้รับรางวัลกำนันแหนบทองคำครับแล้วก็เป็นกำนันคนแรกของตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกที่ได้รับรางวัลกำนันแหนบทองคำเช่นกันนะครับพอเป็นคนแรกแบบนี้ขบวนแห่นะฮะมันต้องยิ่งใหญ่อลังการซะหน่อยนะครับสำหรับผลการทำงานครับเริ่มจากเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนครับตอนนั้นอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีครับและได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับจากนั้นก็ได้รับคัดเลือกเป็นกำนันตำบลหัวรอทันทีนะครับเนื่องจากว่ากำนันคนเก่าหมดวาระพอดีหลังจากนั้นครับพอได้เป็นกำนันครับก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เข้าถึงประชาชนจนได้รับรางวัลดังกล่าวนั่นเองครับและหลังจากการรับรางวัลครับทางชาวบ้านเนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกไงเป็นกำนันหญิงในพื้นที่ตำบลหัวรอคนแรกต้องจัดยิ่งใหญ่อลังการนำรถเทรลเลอร์ ยี่สิบสอง ล้อแบบนี้มาเลยฮะเป็นขบวนแห่ยิ่งใหญ่อลังการครับแล้วก็เนี่ยฮะนำกำนันหญิงแหนบทองคำครับแห่จากศาลากลางจังหวัดนะครับไปที่ทำการตำบลอขออภัยฮะไปที่ทำการกำนันตำบลหัวรอครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับที่ได้รับรางวัลแล้วก็สร้างเอ่อสร้างชื่อเสียงนะให้กับคนในหมู่บ้านนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ TNN ประเด็นใหญ่ช่อง สิบหก นะครับอย่าลืมนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์นะครับในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่คุณผู้ชมฮะจะไม่ได้พลาดนะครับรายการที่สำคัญครับทั้งรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายด้วยครับ